เดี๋ยวผมจะทำคลิปตัววาล์วเติมของ nineball นะครับ กดลง นี่ครับของวาล์วเติมของ nineball นะครับ ผมจะใส่แม็ก แม็กจีนะครับของอาร์มี่นะครับ เดี๋ยวจะเติมแก๊สให้ดูนะครับ โอเค มีเสียงลมออกนะครับไม่ใช่เสียงแก๊สนะครับ ผมจะปล่อยแก๊สให้ดูนะครับ แก๊สเข้าได้ดีมากเลยนะครับ อีกครั้งนะครับเนี่ย เย็นเลยครับ มันจะ เต็มแล้วแก๊สจะฟุ้งนะครับ อีกครั้งนะครับ เป็นระบบไล่ลมเหมือนกันนะครับเนี่ยแก๊สเริ่มฟุ้งแล้ว แสดงว่ามันเต็มแล้วนะครับผมจะปล่อยแก๊สให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับเข้าได้ดีเลยนะครับผมโอเคนะครับ